สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะผมจะพามาสัมภาษณ์คนคนหนึ่งนะครับ เขาเป็นนักตกปลา บริเวณสะพานพระราม7นะครับ จะมาสัมภาษณ์เขาเกี่ยวกับเรื่อง สภาพบรรยากาศสภาพแวดล้อม บริเวณแถวนี้ครับ แล้วก็เรื่องแม่น้ำว่ามันเป็นยังไงนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ขอโทษนะครับ
ครับ
สะดวกไหมครับตอนนี้ว่างไหมครับ
อ๋อสะดวกอยู่ครับใช่ครับ
พอดีผมอยากจะขอ เวลาสักประมาณ5 นาทีครับ
พอสะดวกครับ
สัมภาษณ์ ขอสัมภาษณ์เรื่องนักเกี่ยวกับนักตกปลาเนี่ยครับ
ครับได้ครับ
ขอโทษเลยครับพี่
เชิญครับ
โอเคครับเดี๋ยวพี่นั่งตรงนี้ใกล้
ได้ครับ
โอเคครับก็อยากสอบถามเกี่ยวกับเรื่อง การตกปลานี่แหละครับผมบริเวณ
ครับ
แถวนี้ เป็นยังไงบ้างเหรอครับตกปลา
ช่วงนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
ช่วงนี้มันก็ได้เรื่อยๆครับก็ได้บ้างไม่ได้บ้างครับแต่
เราคิดยังไงมาตกปลาบริเวณแถวนี้เหรอครับ
มันใกล้บ้านผมครับแล้วก็มันเป็นหมายที่ค่อนข้างที่จะสวยเลยครับแล้วก็มีร่มเงา ก็เลยตกง่ายสบายครับตรงนี้
เริ่มตกปลามาตั้งแต่ตอนไหนแล้วเนี่ยครับ
ก็ต้องบอกว่าผมตกตั้งแต่เด็กๆครับผมก็เป็นความชอบส่วนตัวเนาะ
อ๋อแต่เด็กๆ
ก็เหมือนงานอดิเรกเราครับก็ตกมาเรื่อยๆนะครับจนถึงตอนนี้
โอเคครับแล้วก็ สำคัญเลยนะฮะเรื่องนี้คิดยังไงกับ สภาพบรรยากาศแม่น้ำณตอนนี้ครับ
ตอนนี้ครับผมว่ามันก็ไม่ค่อยดีครับเพราะว่าอากาศมันก็เปลี่ยนแปลงอะเนาะเดี๋ยวมันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวครับมันก็อาจจะทำให้ เราหาปลาได้ยากขึ้นนะครับ ผมก็ได้บ้างไม่ได้บ้างครับ
แม่น้ำมันก็ค่อนข้างที่จะสกปรกขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
อยากบอกอะไรเกี่ยวกับทางรัฐแล้วก็กรมประมงไหมครับ
ผมว่าเขาควรจะมาดูแลใส่ใจแม่น้ำให้มากกว่านี้นะครับเหมือนเขาปล่อยปละละเลยอยากให้เขามาแก้จุดนู้นจุดนี้ครับให้มันดูดีขึ้นครับ
เพราะช่วงนี้ก็ การหาปลาบริเวณแม่น้ำก็ อาจจะแย่ลงบ้าง
ใช่ครับแย่ลงก็เยอะจากเมื่อก่อนนะครับ
แตกต่างจากแต่ก่อนนะครับขยะ
แตกต่างครับเมื่อก่อนก็มันจริงๆมันก็มีครับแต่ว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนี้ครับเดี๋ยวนี้ผมไปที่ไหนก็มีแต่ขยะครับ มันก็สร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อสถานที่ด้วยครับ
ไม่ใช่แค่บริเวณแม่น้ำด้วยเนาะ
ใช่ครับ
จะเป็นพวกใต้สะพานลอยพวก ตามท้องถนน
ใช่ครับประมาณนั้น
ขยะ โอเคครับก็ มีแค่นี้แหละครับกับการสัมภาษณ์ก็ขอขอบคุณพี่มากเลยนะฮะ
ครับ ครับครับ
ใช่
ครับ
ขอบคุณมากที่สละเวลามา สัมภาษณ์ครับก็
ครับงั้นผมไปเลยนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับครับ
โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสัมภาษณ์ของพวกเรานะครับ หลังจากที่เราได้ไปสัมภาษณ์นักตกปลาบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็ผมสรุปแล้วนะครับ บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ มีขยะข้างแม่น้ำค่อนข้างจำนวนมากนะครับทำให้ประชากรปลาลดลงเป็นจำนวนมากนะครับในช่วงนี้นะครับ แล้วก็สภาพบรรยากาศนะครับ แปรปรวน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝนตกนะครับผม ก็อยากให้ทางภาครัฐนะได้ทำการดำเนินการแก้ไขบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ไม่ใช่แค่บริเวณน้ำเจ้าพระยาอย่างเดียวนะครับ ก็อยากให้บริเวณคลองคูน้ำคูประปาทั่วไปนะครับ ของบริเวณกรุงเทพมหานครนะครับ ก็อยากให้ได้ทำการดำเนินการแก้ไขนะครับ W7 film ของพวกเรานะครับ ก็ขอจบการสัมภาษณ์เพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ